สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาปักตะกร้านะคะ สินค้าจากร้านค้า Shopee ของเรานะคะใน Facebook นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาปักตะกร้า จากโพสต์ที่เราแชร์นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวอ้อเข้ามา โอเค อันนี้เป็นโพสต์ที่อ้อแชร์นะคะของคุณหมออิ๋วกุลพัฒน์อิ่มทองนั่นเองนะคะ นี่นะคะเป็นโพสต์นี้เลยโพสต์เกี่ยวกับในเรื่องของความสวยความงามที่
ชื่อทิติพรคำพิพัฒน์ค่ะชื่อพูนค่ะ อยู่บ้านนันสา ตำบลน้ำม่วงอำเภอประจักษ์ชัยปาคบจังหวัดอุดรธานี
ตรวจจากผู้ใช้จริงนะคะ KOC นะคะ
ที่
ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพรีทีนนะคะเกี่ยวกับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฝ้านั่นเองนะคะ
สร้างของ พี่ที่กินนะคะ แต่ก่อนหน้านี้
อันนี้ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปักตะกร้าร้านค้าของเรานะคะ ข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องสร้างคอนเทนต์เองนะคะ เราไม่ต้องโพสต์เอง แต่เราสามารถที่จะแชร์นะคะ แชร์ประสบการณ์จากเพื่อนๆในเฟซที่เขามีประสบการณ์ในการที่ใช้สินค้าแล้วดีมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟัง เดี๋ยววันนี้นะคะอ้อจะพาเพื่อนๆนะคะ มาปักตะกร้านะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ ก็ให้มาตรงนี้ค่ะ จุด3จุดขวามือบนนะคะ แล้วก็มาที่จัดการลิงก์สินค้า ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเข้าไปที่ร้านค้า Shopee ของเรานะคะ โอเค เข้าไปที่ฉันค่ะ จากนั้นให้ไปที่ร้านของฉัน แล้วก็มากดที่สินค้าของฉัน ค่ะ แล้วเราก็มาเลือกนะคะ เลือกสินค้าที่เราจะ เอาไปแปะลิงก์นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพรีทีนสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฝ้านะคะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค เจอแล้วนะคะ ก็คลิกไปที่ สินค้าของเรานะคะ จากนั้นด้านบนค่ะจะมีปุ่มลูกศรอยู่นะคะ ให้เรากดเข้าไป เมื่อกดแล้วให้เราคัดลอกลิงก์นะคะ เมื่อคัดลอกลิงก์ได้แล้วให้เรากลับมาที่ Facebook นะคะ หน้าที่เราแชร์เมื่อกี้ที่เราจะเพิ่มลิงก์สินค้า ตรง URL ตรงนี้แหละค่ะ ให้เรากดวางลิงก์ที่เรา Copy มา ส่วนชื่อลิงก์ตรงเนี้ยเราจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้ ถ้าเราไม่ระบุชื่อลิงก์ก็จะเป็นชื่อเดียวกันกับ ร้านค้า Shopee ของเรา แต่ว่าถ้าเราอยากให้คนที่มาดูโพสต์ของเราอะค่ะ ใน Facebook เนี่ย เห็น ชื่อสินค้าเป็นอะไรก็ให้เราระบุไปเลย เดี๋ยวอันนี้เราจะระบุว่า อาหารเสริมสำหรับคนที่มีปัญหาเป็นฝ้า โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะกดบันทึกไปแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลิงก์มาหรือยัง นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าลิงก์มาแล้วตรงนี้ เดี๋ยวเราลองมากดดูลิงก์ที่เราแปะไว้เมื่อกี้นะคะ ค่ะ นี่นะคะเป็นลิงก์ที่อ้อ กดจาก ลิงก์ที่เราแปะใน Facebook นะคะเขาก็จะเชื่อมโยงมาที่ร้านค้าของเราใน Shopee ได้เลยแบบนี้ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าลูกค้านะคะ ที่เขามาเจอคลิปวิดีโอของเราและเขาสนใจนะคะเขาก็กดเข้ามาเชื่อมมาที่ลิงก์ของเราแบบนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาติดตามกันนะคะ ว่าจะพาเพื่อนๆนะคะ มา สร้างรายได้จาก Facebook แล้วก็ Shopee ยังไงกันได้บ้างนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ